สวัสดีพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้ครับ พบกับผมอีกแล้วเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับครูเอครับ มื้อนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ฝายน้ำล้นครับ ของบ้านเชียงเพ็งครับ อำเภอปะติวจังหวัดยโสธรครับ ฝายน้ำล้นลำเซบายครับมื้อนี้ครับ ได้ยินเสียงน้ำตนครับอยู่ข้างหน้าก็เลยมา ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ กับฝายน้ำล้นเขาเจ้าก็มา ใส่เบ็ดใส่หยังไรครับตีเบ็ดเอาปลาครับ กับระบบนิเวศครับ ระบบนิเวศสองข้างฝั่งของลำเสียบายครับ อยู่ระหว่างฝายน้ำล้นครับ บันเชียงเพ็งกับบันน้ำปีครับ ฝั่งทางพุ่นก็เป็นบันน้ำปีครับ อยู่นี่ก็เป็นบันเชียงเพ็งครับฝั่งที่ผมยืนอยู่ กับเสียงน้ำแห้งอีหลีครับ แล้วสิพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆเด้อครับพี่น้องมัน ครับ บรรยากาศใกล้ๆไฟครับ บรรยากาศน้ำตนครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านเฮาครับอันนี้ฟังทางบันเชียงเพ็งครับ ทางบุญฟังของมันน้ำปีกครับ เป็นฝายกั้น ระหว่างแม่น้ำเซครับ ของคนสองตำบลครับ คือตำบลน้ำปีกกับตำบลเชียงเพ็งครับ ครับ แม่น้ำเซครับ กับเสียงน้ำตน ได้ดีแต่นายครับ ฟังถ้ำน้ำมันสิต่ำกว่าครับ ทั้งผีมันสิสูงกว่าน้ำทั้งผีมันก็สิไหลครับ ครับ มันก็สิตนลงมาทั้งผีครับ กับเป็นน้ำตน ครับฟังทั้งนี้ก็น้ำล้นครับ น้ำเต็มมาเนี่ยครับ พระเจ้าสิมาตีเบ็ดกันครับตีเบ็ดเอาปลากดครับอยู่แถวนี้ครับ ครับ เสียน้ำครับ น้ำตนลงครับ ครับน้ำตนลงครับ ครับ ภาพที่สวยงามครับ ครับก็สิขอลาพี่น้องไว้ ในบรรยากาศนี่นะครับ บรรยากาศน้ำตนของไฟ บันเชียงเพ็งแล้วก็น้ำปีกนี่นะครับ ครับ